สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับเพื่อนๆสมาชิกอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ เพื่อไม่พลาดรถดีๆ ทุกวันที่ช่องของเรานะ วันนี้ตัดสดกันเลยกับ Toyota Altis 1.6G ปี 2007 ครับ วิ่งมา 150,000 กว่ากิโลไมล์แท้ๆครับ วันนี้มาชมคลิปเต็มๆเลยว่ารถราคาตัดสด ราคา 99,000 บาท ไม่บวกแวตไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ เพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้น บัตรประชาชนใบเดียวขับรถกลับบ้านครับ คันนี้เดิมไม่ใช่แท็กซี่ ไม่เคยติดแก๊สสวยๆ รถบ้านเดิมๆนะครับ หน้าท้ายเดิมๆไม่มีประวัติการชนหนักแต่อย่างใด รถพร้อมใช้ไม่ต้องซ่อมครับ เอาไปขับขี่นะฮะส่งลูกหลานเอาไปท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่นี้ ได้เลยกับงบประมาณแบบนี้ ใครตัดสดพร้อมมาเลยนะครับ จองผ่านร้านคิวแรกกันเลย 3,000 บาทเท่านั้นเองครับ ได้รับรถล้านเปอร์เซ็นต์ การจองผ่านร้านเท่านั้นครับ ไม่ได้ผ่านนายหน้า ไม่ได้ผ่านเซลล์ท่านใดนะครับ จากร้านเท่านั้นเลย รถคันนี้จอดอยู่เลียบทางด่วนรามอินทราครับ เป็นศูนย์รถยนต์ที่มีรถมากกว่า 400 คันเพื่อนๆ ส่งมอบรถ 5-10 คันต่อวัน นั่นคือการันตีการขายรถที่ถือว่ายอดขายสุดๆเลยครับ กับที่นี่ครับ สวยๆ ลงตัวราคาเร้าใจ ใครสนใจรถรุ่นนี้ 99,000 บาท รีบโทรมาหาผมเลย 0885845375 นะครับ โอกาสดีๆ แบบนี้รถเข้าใหม่นะฮะ ใครสนใจนะครับ รีบเลย ห้ามพลาด ถูกใจแน่นอน สายประหยัดงบ สายชอบรถตลาด สายชอบรถบ้าน ต้องคันนี้ 99,000 บาทด่วนๆครับ